โอเคฮะ สวัสดีอีกครั้งนะฮะ นี่ก็ โอ้โห part ที่สามของคืนแล้วนะฮะ เพราะว่ามันว่างมากฮะ เลยต้องถ่าย
ช่างมัน
โอเคฮะ
ไอ้ไก่บ้า
ไป บุกตะลุย เดี๋ยวเราขอตัวไหนแป๊บ โอ้ช่างมัน เดี๋ยวต้องรอให้นี่จบ โอ้ย เออ
เหล็ก
โคตรโคตรเลยเพ่ ไป โอ้ย ถ่ายคลิปไปด้วย ไม่เป็นไร เพราะว่ายา เราต้องให้มันถึงห้าช้างก็พอ โอ้โห แค่ทำให้
แป้งบอลซีดิ
อ่า เอ๊ะ ไม่ต้อง เราแค่ทำให้ท่านผู้ชม
ทุกท่าน
ได้ดูก็พอแล้วนะฮะ มันไม่มีอะไรมากสำหรับพวกเรา เออ เนาะ
เธอแหลกท่านผู้ชมจะกดไลค์ออกแล้วนะ
กดไลค์แอนด์ซับตะไคร้ อันนี้จะกลายเป็นซับขี้ไคร
แล้วก็
เร็วๆเรียกมา เอ้ย เสียงสไปดี้
อยู่ไหน
ไปละ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ตะวันจะรับฟ้า มาเรามาเริ่มสร้างบ้านกันดีกว่า
อยู่ไหนเนี่ย เอาแล้วบ้านเราล่ะ
สร้างบ้านใหม่ไง เตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้ไงเจ้าหนู
พี่เจน
ครับ
เราลืมเหล็กไว้ที่นั่น
ไม่ เอ้ยช่างมัน
บ้านเราอยู่นู่นแหละ
นั่นบัวสินะ แต่ไม่แน่ใจฮะไอ้คลิป
เออไม่เป็นไรเราก็ฆ่าตัวตายกันได้นะครับ
ไอ้คลิปสองคลิปที่เพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่เข้าก็คือคลิปนี้คลิปแรก อืม จบ Turn End เสียงอะไร
เสียงว่าตาสตาร์มั้ง
บุ้ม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 ฟู
ล็อกเกอร์มาแล้วอือหือ
ขนาดมีดนี่มันต้อง assassin ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราไปหลบใน spawn ซอมบี้ไหม กระดูก
อยากกินกระดูกใช่ไหมล่ะ
อยากเห็นอะไรไหม เออ
อะไร เอ้ย
เปล่า ท้องฟ้าครับ ไปเราไปหล่บบนต้นไม้กัน
ไม โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ช่วยอะ ถ้าเองตายเดี๋ยวเพื่อนตายตามแค่นั้นแหละ
มาช่วยหน่อยเถอะ
ไม่ได้
พี่เซน
เคเคเค มาแล้ว มาแล้วอ้อ นี่ไงราคาหนึ่งตัวละ ตกลงมาตาย อืม แวะ เอาหมดแล้ว ไปเถอะสิหมาตัวนี้ช่างมัน เร็วเร็วเร็ว หาที่ปลอดภัยหลบ ก่อนที่มันจะมืด นี่ก็จะมืดละ
มองไม่เห็นเลย
เร็วเร็วขึ้นนะ ปรับบิงเน็ตสิ
เอาดิ
โอ้ย
สร้างบ้านป้องกันของอะไรอย่างนี้ก่อน
เออนะพี่จะมีวิธี ยังไงรู้ไหม ปบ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 เออ ขอดินดิ เฮ้ย อยู่ด้วย เอาไงฆ่าตัวตาย
เอาปะล่ะของนะ
สองกิโลครึ่ง
ไป
ช่างมันเนี่ย เข้าใจป่ะเนี่ย
กินได้
โอ้แต่เราก็จะวิ่งไปให้ถึงจุดหมายฮะวันนี้ เราจะไม่หยุดวิ่งเด็ดขาดโอ้เตือนน้องตาย ถ้าเราตายก็คือเราไปเกิดที่บ้านแล้วเราก็นอนให้เช้าใช่ไหม
แล้วก็เอาของใหม่
อ้าจอขาว
หาที่ลงดีๆก่อน
ถ่ายคลิปนี่มันแหลกจริงๆนะเออโอ้ ออย อ้า
ขอบอกเลยปรับแบบซีเถอะ
ไม่เป็นไรเพราะเป็นถ่ายคลิปด้วยไงถึงแรก แล้วยิ่งเราวิ่งเปิดโลกอีกเนี่ยมันยิ่งแหลกเข้าไปใหญ่เลย ไปวิ่งไปให้ถึงจุดหมาย และทำตามใจต้องการ
มีตัวจะไปตุ๋ยฉันละ
ก้าวเดินไป
เอ้ยมันจะตุ๋ยสินี่หว่าอ้ว
ดูบึบ creeper นายอยู่ไหนตอนนี้เราต้องการนาย มามามาเรา เรารู้สึกว่า ยาลาไนกา เออระยะเผาขน
สร้างของเหล็กใหม่เลย
ไปนอนนอนก่อนให้เช้าวัน
เดี๋ยวเราลงเหมืองกันต่อ ไม่เป็นไรเราลงเหมืองไป
นี่แหละคำสัญญาของลูกผู้ชาย
ไปลงเหมืองกัน
เดี๋ยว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  เอิ่มทำไมมันเผาไว้ คราวนี้อ๋อมันเจ็ดอ่ะอ๋อเออความสำเร็จ มามามาเอาของมาให้มั่ง
ไปลงเหมืองเลย
อืมขอบคุณ
โอ๊ยลืมเก็บเหล็ก
เออ เอาเหล็กเอา เอาไม้สติ๊กเก็บไว้ให้หมดเลย
กำทศ
ทอด ของที่สำคัญที่สุดในโลก ทอช
น็อต
ไป เริ่มตัดไม้กันใหม่ โอ้โห แล้วทำไมต้องมาตัดต้นเดียวกันฟ้า เออคนละต้น อ่ะ
<laughs>
แปลงร่างเลย
ชิระศูนย์หนึ่ง
ที่ล่าสุด <laughs> อย่าพูดถึงชื่อแอดมิน โอ้ห้านาทีเองนะ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด
เขาเริ่มคิดตั้งนานแล้วแพ่
ู ฮะ
เขาเริ่มคิดตั้งนานแล้วแพ่
เขาไม่ได้ชีพ เขาไม่ได้พี่เจ้าก็คือน้องเจ้า
สวัสดีไอ้น้องชาย
สวัสดีพี่ชาย คุยกันเป็นพี่ชาย
ตะลึงตะลึงตึงเดชาตา
เฮ้ยมาลงเมืองดิ
อ๋อ double achievement กันเลยทีเดียวเชียว แล้วก็สร้างเตาเผาเออสร้างเตาเผาสร้างเตาเผา อโชเรียบร้อยบรรลุ achievement อ่ะ ส่งฮอนคูไป โอ้โห เตาผ่านเตาเผาของโลกละ เดี๋ยวดูที่อะไรเราทำได้อีก หลอมละเหล็ก เพิ่งหลอมเมื่อกี้เองพี่
ไป ลุย
ไป let's go let's go โอเค พร้อมครับผม ไม่พร้อมละ มามามาเดี๋ยว เดี๋ยวเรา แต่ part หน้าเราจะเลี้ยง monster กันดีกว่า อ่า เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาหมึก เออ อยากเลี้ยงปลาหมึกมานานแล้ว อืม เราต้อง ไปหาสลาม ลากเจ้าปลาหมึกกลับมา โอเค ฮัลโหล อ่า แล้วจะขุดทำไมเนี่ย โอ้โห สาครับบันไดมาเลยนะ รู้ไหมมันเสียแค่ เสียไม้แค่ไหนอะ รู้ไหม เดี๋ยวเราไปทำโลกของเบื้องบนกันให้เสร็จก่อนดีกว่าพี่
ลงข้างล่างดีเว้ย
ไม่เอาอะ เหมืองตอนนี้ยังไม่จำเป็น
อาจจะขุดถึงนรกเลย
อย่างนั้นก็น่าจะติด เบดล็อก
เออเราไปหาเพชรกันก่อน
ฮะ
หาเพชรกันก่อนทำไมรู้ล่ะ
อ่ะ
มันจะได้เป็นนรกได้ไงล่ะ
เพชร เพชร
กรอบเพชร
diamond diamond Hello where are you where are it สิเออ ต้องพูดสรรพนาม เอิม สายอะไรเนี่ย โดนนิ้วเลย แค่ เราจะมา เดินกันต่อ อย่าอย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อก
ล็อกเลย อ้าวทำไมกินน้อยเลย
โอ้ย จะนาย เอ๊ะ
ฮะ
อาหาร เอามาสองอัน ขออีกอันดิ ได้ปะ นี่ นี่ ตรงนี้อาจจะลึกลงไปถึง วาย สิบสอง นั่น กดเอฟ
อะไร
สาม ดิ เออ เอ็งกดได้ ห้าสิบแปด ไม่ถึงหรอก วาย สิบสอง เดินเดินลงไป หาทางเดินดีกว่า เสียงน่ากลัวมากเลยแกะเนี่ย เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ที่ X Y Z
เพื่อนไปละไปละ
เยอะมาก ไปไหน
ไปสร้างบ้านต่อ
โอ้
เลี้ยงจะหาของก่อน
หาของกันก่อนเลยมา อุ้ยเขียนทะเลทราย
เออ ถามจริง
จริงดิ
อ๋อตรงนั้นยังไม่ได้เดินไม่ได้เดินลงไป แต่เห็นว่ามันเป็นทรายก็คิดว่าเป็นเมสเซิร์ต โอ้ยแลกแลกกด E ก่อน
แพ้ทะเลทราย เออ
เชเรตอะไรนะ
นี่มันขอทราย
เย้ทะเลทะเล ทะเลก็มีชีวิต
ไปหากาดอนได้นะด้วย
ก็ดันอยู่ใต้น้ำเหรออีกอย่างนี่มันพิกเซมอนเหรอฮะ
พิกเซล ก็คือโพไซดอน
ใต้น้ำก็มีอีกอย่างอะปราสาทฮะปราสาทมีใต้น้ำแล้ว หนึ่งจุดแปด อัปเดตแล้วฮะ
ไปดูปะล่ะ มาเสกของเลย
ในนั้นมีการเดียนนะฮะ
เราเรียกน้องฮิวตัวเองได้เลย
ไม่ใช่ฮะเขาจะเอาตัวเองเป็นโล่ ฉันขอ
มันล็อกเกอร์
ฉันขอลอยเข่าใส่หน้า ตุ้ง
ไปเคลียร์ทางนี้ให้เสร็จก่อนเถอะพี่
อ้อนั่นแหละครับ แล้วเข้ากาลิน่าดูดีกว่า ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใครออนบ้างเนาะ
พี่กาวอ่อนปะ
อ่าไนโคเบบี้ไม่ออน ต้องถ้าจะเล่นให้ถูกมุกไม่ออนนะ
ซีจะไปบอก
มุกไม่ออน
ชิระ
อาชีระศูนย์หนึ่ง
บอกว่าพี่ มุกที่จริงชื่อก้าว
และอีกอย่าง สาวดุนนะ
และอีกอย่าง เกย์ครับ อันนี้ที่จะบอกจริงๆเลยนะ จังด้วย
จริงๆจังจังอโยอโย
โอเค
อโยอโยอโย
สุขอายุอายุยืน
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าเริ่มมืดละเซนำเอ็งมีทอช ทัดและใช่โดนใจทุกหน้าจอ
วางเขาได้หน่อย ทางตัน
ซอยตันพระรามเก้า ไอ้อย่าบังทางเด้ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวไม่ใช่ตาฝาด นี่นี่ทางนี้ดีกว่า
ให้ไปไหน
ทางนี้ดีกว่าทางนี้ทางนี้ โอ้โห อ่าเราค้นพบสัจธรรมละเรากลับกันบ้านเร็ว
ทำไม
ไม่ค่อยชอบลงเหมือง งั้นเดี๋ยวลงเหมืองด้วยก็ได้
เออ
แต่มีข้อแม้
อืม
เอ็งต้องกระโดดลง
อืม
อ่ะโอ้ยหลงทาง
หากระแป๋งน้ำมาสิครับ เพราะเราจะได้
ลืมอะไรหรือเปล่าครับ
เราตายแล้วครับ
ใช่ โดยคิปเปอร์เผาขน ตกใจ คลิปเปอร์ อาซเว นี่ เออ นี่มันเลวีนใช่ป่ะ อินเวใช่ป่ะ
ต่อบล็อกลงไปก็ได้
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งต่อ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวอย่าอย่าต่อตรงนี้มัน
จำ
มันไม่ค่อยมีแร่
ข้างล่างไปเซ็นพื้นโลก
รู้แล้ว
อะไร เจ๊
รู้เสียงไม่ใช่เหรอ ไปเลย
ระยะเผาขน
เดี๋ยวเพื่อนช่วยป้องกัน ตีให้ตก ตีให้ตก เออ เออ โอ้ เก่ง เก่ง จะถึงไว้สิบสองไหมโดดลงไป
วายดูจากไหนอะ
ก็อันที่สองอะ โอ้ อีกแล้ว
ไหนดูให้หน่อย
วายห้าหก โอ้
ฮะ
หนึ่งจุดแปดนี่บอกตรงเลย
อะไร
คีปเปอร์ของโลก
ไหนลงมาได้แล้ว
ข้างบนดิ
ลงมาแล้วเร็วๆ
ข้างล่างวายล่ะ สี่สิบสอง เออ ยังลงก็สิบกว่าบล็อกแล้วนะ
เร็วๆ
ติดท็อตก่อน อ้าว คุ้นๆ
อาจจะ
บอกแล้วคีปเปอร์ของโลก สวิตบึ้ม
เออ
จี้ สวิตบึ้ม ไม่ใช่ดิ มันสวิตโฮม เฮ้ย
ชัดๆ
คิดว่าถึงไหม แต่ monster เยอะมาก
นี่วายอะไรอะ
สามไป ก็น่าจะถึงนะสิบสอง
ไป
จะดีล่ะ
เฮ้ยมาช่วยหน่อย
ล่วงเหรอ
เออ
โอเค โดดลงไปแล้ว
ลงไป ลงมา
โอ้ย สเกล โอ้ยโอ้โหโอ้โห
ลงมา
หัว หัว ระดับค่าแล้ว
ลงมาเร็วๆสิสร้างทองนูนแล้วเนี่ย
ระดับค่าแล้ว คำว่าหนีมันไม่มีในสารานุกรมของฉัน ทอง เร็วๆ
อุ้ย
เอ้ย คำว่าล้มเหลวไม่มีในสารานุกรมหนีแป๊บ
ช่วยด้วย
ข้างหลังอะ
มาวางท็อปเจอทอง
ฮ่าฮ่าฮ่า รู้แล้วนะ ข้าเห็นแล้ว อึ๊บ หนีแป๊บ
ทำไม คือเปิดของโลก เอื้อ มาแน่
ทองของฉัน
เปิดไฟ
โอ้ก็ยังเหลืออีกอันหนึ่งอะ ได้กี่อันนะ
โอ้
โอเค
ไปเลย
อย่างน้อยก็เอาไปทำอะไรได้สามอัน
ทางตัน
pickaxe ทองทำเพื่ออะไร
ไปขึ้นไปขึ้นไป ชุดชุด
เดี๋ยววายอะไร
อืม
ยี่สิบสอง
ต้องขุดลงไปอีกไง
เอาเลยเดี๋ยวเราไปสำรวจทางโน้น
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวแล้ว คำว่าล้มเหลวไม่มีในสารานุกรมของฉันหนีแป๊บ เวลาโดนปิรันย่าลุมกัดเราต้องอยู่เฉยๆ
เปิดท็อตนะ ลุย
จุดไฟ เอออันนี้มันคุ้นๆนะ
ชีวิตโฟเซ่มาเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
จักช้าเลย
ชักไวก็ อืมเยี่ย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 มโอ้ทอง
ทอง
ไงล่ะ เห็นไหมความสามารถของข้านำเจ้ามาหาทองได้ ซีเด็กขุดทอง เราเนี่ยขุดเหล็กดีกว่านะ ทองนะมันแร่ที่ไร้ประโยชน์มาก
ทองเนี่ยเป็น เป็นมูลค่าที่ ที่สุด อลังการมากที่ไม่มีใครเคยมีรู้ไหมมูลค่าเท่าไหร่
สองบาท
ศูนย์บาท
อือหือหายาก หมดแล้วเหมือง เอาไง เดี๋ยว มีบล็อกต่อ slash ที พี
ลดลงไปยี่สิบสองเลย
โอเค ถึงยาก
เท่าไหร่ละ
มันสิบเอ็ดแล้วสิบแล้วเก้า
เท่าไหร่ละ
สิบเอ็ด
สิบสอง
เออเออ
ใช่ไหม แบ่งทอดหน่อยครึ่งหนึ่ง
ได้เลย มียี่สิบสองอันเอง เหมาะกับใบสิบสองจริงๆ เออขุดคนละทาง โอ้พระเจ้า
หิน
ใช่ โอ้พระเจ้า ไอรอน
เราโดนอะไรบางอย่างวะ
ฮะ
รีพุง
เดี๋ยวให้ดูต่อ ดูมาได้เก้านาทีแล้ว เอ็มบล็อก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 เบิร์เลยล็อก เอ้า ไอรอนอีกแล้ว ถ้าเราขึ้นไปได้นะ เรารวยไอรอนเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
ทอง
ทำไมเจอแต่ทอง ปิดไฟมั่งโดน creeper เกิด
พี่คุณเลยจะพังนะเนี่ย
อ้าว ทำไมจะพังไวยังอะ
ขุดมาเยอะมั้ง ไม่เป็นไร เพชร
โอ้ เก่งเก่งอย่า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 
ได้สองอัน
โอ้โห
หาต่อหาต่อ
โอ้สุดยอดนะ
เพชร สามอัน
เออขุดขุดไปเยอะแล้วเดี๋ยวเพิ่มไปขุดทำเพิ่มเติม
สี่อัน
ทำไมนายสุดยอดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปทำดาบ ฉันจะไปทำดาบนะ โอ้พระเจ้าหินอีกแล้ว บันเดิร์ดและไดมอนด์สลับที่กัน
พี่แซน
ครับ
มีเหล็กใช่ปะ
ใช่
ทำเป็นที่พัก ทำที่ขุดเหล็กให้สิ
มีไม้ไหม ไม่มีสินะ งั้นถ้าที่กดเหล็กเองพังใกล้จะพังแบบโอ้โห เจอได้มากกี่เม็ดเนี่ย อย่าขุดแบบนั้นดิขุดตรงแบบพี่เซนดิ
ขุดแบบซีมีอะไรปะ
ก็แล้วแต่เอาตามสบายพี่เซนชอบขุดตรง นี่ไงเอาอัน เส้นทางของฉันจะเป็น เส้นทางโดยตรงอะไรสักอย่างเนี่ย ไอรอนอีกแล้วงั้นหรือ เซตไอรอนดีไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิกกี้เกิด ดิกกี้ดิกกี้ ออยเรียกดิกกี้ใครวะ
ดุปปี้
จะพายัง
พังละ
หยุดหยุดหยุดขุดแค่นั้น ไม่รอตรงทางขึ้นเลยเดี๋ยวเรา
ตรงนี้พังเลย
อย่าอย่าให้ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นอะไร
ขึ้นบ้านไง
ดูสิเหลือเท่าไหร่
เออก็รออยู่แค่นั้น เดี๋ยวเพื่อนก็
เจอเพชรบ้างไหม
ขุดมาตั้งนานยังไม่เจอ
ทองซีมียี่สิบเอ็ดอัน
เดี๋ยวนะเราต้องเลี้ยวบ้างโอ๊ยอีกแล้ว เลี้ยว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 ชอบเลี้ยวชอบเลี้ยว โอ้
อะไร ไม่มีอะไรเลย
ออกไป ทำไมนายเจอเพชรแต่เราไม่เจอเลย เดี๋ยวเราต้องไปทำดาบสินะ เราต้องมาแบ่งอัน
ที่จะทำที่ขุด
ไว้อะที่ขุดอะสองอันอะ จะเก็บไว้ก่อนไง
ที่ทำก่อน
อ้าว เออจังวะ
ดาบก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยที่ขุดที่ขุดอ่ะที่ขุด
ทำไม โอ้อยากขุดบ้างอะ เดี๋ยวแบ่งกันนะ
เออ มาที่ขุดเริ่มแดงละเรา
ไปกลับบ้านกันก่อน
กลับขึ้นโลกเบื้องบนได้นะ ยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่มันวายแล้วนะเนี่ย
ป่ะ
นี่มันวาย สิบเอ็ด สิบสองแล้ว หินที่เต็มตัวเลย
โอเคเหมืองเรา
เหล็กที่มีแค่เก้าอัน
นี่มันเล็ก เดี๋ยวดูทางขึ้นเราอยู่ตรงไหน นี่สินะ ใช่ใช่อ่ะโอ้ไอรอนเดี๋ยวกดเอง ขอบน้ำไม่ได้ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่
เย้ ได้กี่นาทีแล้ว
อ่า ก็ยี่สิบเอ็ดนาที เดี๋ยวเรานี่นี่ทางขึ้นอยู่นี่ไปไกลละ อืม เดี๋ยวย้ายท็อตก่อน เอานะต่อพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม
แบบเราด้วย
เราขึ้นไปบนบ้านสำเร็จเราก็จะจบคลิปนี้กันนะฮะ
ไม่
อ่ะอ่ะ แต่เราไปอัพลง YouTube กันไง เดี๋ยว โน่นทางขึ้นเมืองอยู่โน่น เสียงคุ้นๆนะ ใช่จริงๆ ทางขึ้นอยู่ตรงนั้น นี่เราต้องต่อประมาณตรงนี้
รอด้วย
ใช่ปะใช่ใช่ใช่ มันติดกับอีกเลวีน
อเล็กต้องดูตัวเล็กอ่ะ
อาจจะอาจุบนี่ไงล่ะ เย้ จูจู
นั่นมันลีโอ
เดจาเนโล
พี่เล็กเล็กเล็ก
อย่าเพิ่งสนเหล็กขึ้นบ้านก่อน ขึ้นบ้านก่อนเลยเดี๋ยวโดเหล็กแป๊บ
ไหนบอกเป็นส่วนเล็ก
ลาเล่นลาเล่นไปขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ทั้งหมดเลยพี่แม็ก
เอ้วันเดี๋ยววันนี้เรา
จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพอก็ถึงบ้านกันนะครับ
อ่าเดี๋ยว ถึงบ้านเดี๋ยวเราเผาเหล็กแล้วก็เราก็จะจบนะฮะ
ถึงจะได้เห็นประวัติของพวกเรานะครับ
โอ้ยถอยไปเดี๋ยวเราขุดเองเดี๋ยวโดนตีขึ้นมาทีนี่เดี๋ยวจะโอ้ผิดทาง เฮ้ยโจ
<laughs>
นี่ขึ้นทางนี้
แล้วไง
ทางนี้ วิ่งขึ้นบ้านเร็วมืด มืด มืด
ดาบอยู่ที่ขุด
เจ้าจงเลือกอาวุธที่เจ้าจะใช้ในการต่อสู้ครั้งนี้ ฉันเลือก
ฉันขอเลือกแซนด์วิช
แซนด์วิช เร็ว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  อึ๊บ
อ่ะเช้าแล้ว
อ่ะ เดี๋ยว
เช้าแล้ว
เช้าละเออไปนอนกันนอนนอนนอน จะได้เช้าไวขึ้น <laughs> จะได้เช้าไวขึ้น เต โอเค โอเคเอาหวัดดี เดี๋ยวเราต้องเผาของกันก่อน
จะจบคลิปเพียงเท่านี้หรือยังครับ
ยังไม่จบฮะยังไม่จบเดี๋ยวเราจะ
เฮ้ยทำไปเรื่อยๆเถอะ
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเราต้องพี่เล่นต้องเปลี่ยนอันนี้เป็น เอ็ม พี สี่ ไงไม่งั้นเวลาอัพคลิปมันช้า
โอเค
อืม อันนี้เผาทอง
หมาขี้เลย
ถึงหมาเล่นขี้ อ่า เอาไดมอนด์มาครึ่งหนึ่งเลย สองเม็ด ใส่ไว้ในกล่อง ใส่ในกล่อง โอเคอยู่ เยี่ยม ดาบ เอ้ย
สีเราเอาไว้ทำที่คนนะสิรอไป
เออ เดี๋ยวเอาไปทำที่คนดีกว่านะ เก็บไว้ในกล่อง
แยกคนไป
นั่งรอฮะ รอ รออีก
ไปลุยต่อ
ไม่เอาฮะ ไม่อยากลุยแล้ว
ทำไว้สามอัน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรข้างนอก ก็ พี่จอร์ด เอ้ย มันขึ้นตรงนี้ โอ้ ไงล่ะ ระบบฟาร์มของข้า ถอยสิ โชโชโช อาชา อ้าว อ้า พี่จอร์ด พี่จอร์ด จอร์ดจ้าเจ้
โอเคครับเราจะก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ
ยังไม่จบฮะ เรา เราตรวจอะไรกันนิดนึง โอเค ลบก่อน
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ครับ
อ่าอ่านหนังสือลบไป ตอนนี้ก็ ไอ้จะอ่ะได้ครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ เดี๋ยว โอ้ อ่ะ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ and subscribe นะฮะ อ่า เนี่ย บอก บอกให้คนหล่อ เออ เออ กดไลค์นะฮะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ดิส อ้าว description โอ้ มีชุดทองแล้วเหรอ โอเคฮะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ บ๊ายบาย Good night เออ แค่นี้แหละ